เซเว่นแถวบ้านมียำขายค่ะทุกคน มียำแหนม ยำทูน่า ยำไข่เค็ม ยำหมูแซ่บ ยำไส้กรอก คือมีเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO วันนี้ก็กลับมาเจอกับพลอยแล้วนะคะ ในรีวิวอาหารอร่อยในเซเว่นนั่นเอง ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์พลอยด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเวลาช่องพลอยลงคลิปเลย พอดีว่าพลอยได้ไปเดินเซเว่นแถวบ้าน และพบว่าเซเว่นแถวบ้านมียำขายค่ะทุกคน มียำแหนม ยำทูน่า ยำไข่เค็ม ยำหมูแซ่บ ยำไส้กรอก คือมีเยอะมาก แต่อันนี้พลอยไม่แน่ใจว่าจะมีทุกสาขาหรือเปล่านะคะ แต่วันนี้พลอยยกที่เป็น The Best นะ คิดว่ามาสี่เมนู ไปค่ะ ไปดูเมนูยำเมนูที่หนึ่งได้เลย มาแล้วค่ะ เมนูยำเมนูที่หนึ่งก็คือยำทูน่าแซ่บนั่นเอง ราคา ห้าสิบเก้า บาท ถือช้อนพร้อมมาก เดี๋ยวก่อนที่จะไปชิมด้านในนะคะพลอยจะให้ดูแพ็กเกจที่เขาใส่มา ก็จะเป็นถ้วยและมีฝาปิดนะคะ เป็นถ้วยพลาสติกสีดำ นี่เลยทุกคนน่ากินมาก และจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ข้างในก็จะมีนี่เลย บะเขือเทศ บะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ มีทูน่า อุ้ยผักสดมากทุกคน นี่เลย ผักสดมาก ดู และหอมมาก โอเคชิมเลยละกัน อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องคนให้เข้ากันก่อน เพราะว่าน้ำยำกับน้ำทูน่าเนี่ย มันจะได้เข้ากัน จะบอกว่าน้ำลายไหลอ่ะ อ่ะ ทูน่าก่อนละเลยละกัน ทูน่าเนี่ยพลอยลองไปยืนดูมานะ ที่เขายำเขาเป็นจะใช้ทูน่ากระป๋องที่ในเซเว่นนั่นแหละ เผ็ด ปานกลาง ผัก ผักกรอบมาก เฮ้ย อันนี้คือดีอะยำทูน่าแซ่บ น้ำยำมันจะออกเปรี้ยวหวาน เผ็ดกลาง รวมๆแล้วดี เฮ้ย ชอบผักเขาว่ะทุกคน ผักเขาโอเคนะ มะเขือเทศ ใส่มาเป็นรูปแบบนี้เลย อืม มะเขือเทศโคตรสดเลย แต่พอชอบเนื้อทูน่าว่ะทุกคน เนื้อทูน่าคือดีมากเลยอะ ผักคือสดจี๋เลยแม่ เออ รวมๆแล้วอร่อยนะ อืม ได้อยู่ ผักมันกรอบมาก ยำทูน่าแซ่บเนี่ย ทูน่าจะเด่นกว่าน้ำยำนะ แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเค ได้ ไปค่ะ ขอเมนูยำเมนูที่สองเลย มาแล้วค่ะ นั่นก็คือยำแซ่บแหนมหรือว่ายำแหนมแซ่บนั่นเอง ราคา สี่สิบห้าบาท หอมมากทุกคนบอกเลย นี่นะคะ ชืบ ใส่แพ็กเกจมาแบบว่าภาชนะดูน่ากินมาก ปฏิวัติวงการยำนะคะ ทั่วประเทศไทย อันนี้ต้องคนก่อน เอ้ย อันนี้มีผักซอยๆด้วยนะ มีกระหล่ำปี กระหล่ำม่วงนี่ค่ะ เป็นซอยๆมาแบบนี้ อันนี้จะมีผักกาดขาวมาไว้ให้แอม หนึ่งชิ้นสองชิ้นนะคะ นี่เลย แต่แหนมเยอะนะ เยอะนะทุกคน อันนี้เราน่าจะได้ชิมน้ำยำกันแบบเต็มตัวแล้วแหละ เพราะว่าเมนูเมื่อกี้น้ำทูน่ามันเยอะไปหน่อยเราก็เลยไม่ได้รสชาติของอรรถรสของน้ำยำ ไปค่ะ น้ำยำมาก่อนเลย น้ำยำ เผ็ด เค็ม เปรี้ยว หวาน แต่ว่ารสชาติที่จะเด่นที่สุดก็คือรสชาติ เปรี้ยวกับเค็มนะ แล้วหวานตามมาทีหลัง แหนมเขาก็จะหั่นเป็นกลมๆแบบนี้นะ นี่เลย หั่นเป็นกลมๆแบบนี้ มีเครื่องเคียง มีหอมหัวแดง แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ปนกันมา อ่ะค่ะ ชิมค่ะ ชิมแหนมนะคะ เฮ้ยทุกคน แหนมรสชาติดี แหนมดีเลยอ่ะ เนื้อแน่นมากแหนม แหนมเปรี้ยวสุด เออ อร่อยว่ะ เดี๋ยวกินกับเครื่องเคียงมันนะ อืม ผักสดมากทุกคน แหนมมันเนื้อแน่นมาก แล้วก็รสชาติเปรี้ยวกำลังพอดี ไปผนวกกับน้ำยำมันอะ มันทำให้แบบโอ้ยถึงพริกถึงขิงมาก และในตัวแหนมอะเขาจะมีพริกอยู่แล้วใช่ไหม และตัวน้ำยำของทางเซเว่นอะคือมันไม่ได้เผ็ดมาก พอกินรวมกันนะแล้วกัดโดนพริกที่อยู่ในตัวแหนม โคตรเผ็ดเลยทุกคน แต่อร่อย ได้อรรถรสในการกินมาก โคตรอร่อยเลย รสชาติทุกอย่าง พอเคล้าเคล้ารวมกันแล้ว สุดยอด ต้องลองชิม ไปค่ะ ไปดูเมนูยำเมนูที่สามกันเลย ทึมทึมทึมมาแล้วค่ะ เมนูยำเมนูที่สามนั่นก็คือ เมื่อกี้ยำเผ็ดยำแหนมอยู่ ยำแซ่บหมูยอนั่นเอง หรือว่ายำหมูยอแซ่บนะคะ ราคา สี่สิบห้าบาท หมูยอเยอะมาก ไปค่ะทุกคน คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็จะมีเครื่องยำเหมือนเดิม มีหอมหัวใหญ่ มีหอมแดง มีแครอท กะหล่ำม่วง และก็กะหล่ำปีนะคะ นี่เลย ผักของเขาเนี่ยดูสดนะ และคาดเดาไว้ว่า หมูยอน่าจะเป็นหมูยอที่เนื้อแน่นๆอ่ะ ที่แป้งน้อยแล้วเกรดดีๆอ่ะ อ่ะ โอเค ชิมเลยดีกว่า อืม ทุกคน หมูยอคือดีอ่ะ เนื้อแน่น ได้กลิ่นเครื่องเทศในหมูยอ และรสชาติของหมู แทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันมีแป้งปนอยู่ด้วย อืม เยอะนะ เหมาะสมราคา ก็ถือว่าไม่แพงนะทุกคน ถ้าเราหิวตอนตีสองตีสามอย่างเงี้ย บางคนเพิ่งออกกะเลิกงานมา ยำอยากกินยำที่ไหนมีขายอะเซเว่นสิคะ สี่สิบห้าบาทไม่แพงเลย น้ำยำเหมือนเดิมเลย เค็ม เปรี้ยวหวาน เผ็ดกลาง ใช้คำว่าเผ็ดกลางดีกว่า ใจจดใจจ่อมากเลยตอนนี้ หอมมากเลย หอมอะไรก็ไม่รู้ หอมน้ำยำ หอมเครื่องเคียง หอมพริก หอมทุกอย่าง ตัวหมูยอเนี่ยมันเป็นหมูยอที่แบบว่ามันเกรดดีอยู่แล้วอะเนื้อหมูยอมันจะแน่น มันได้กลิ่นได้รสชาติของเนื้อหมู ได้รสชาติของเครื่องเทศพวกพริกไทยอย่างเงี้ย อืม แล้วพอมายำเข้ากับน้ำยำนะ เข้ากันมาก แต่ถ้าใครชอบชอบน้ำปลาร้านะ ยำแบบใส่น้ำปลาร้านะ สามารถเหยาะน้ำปลาร้าที่บ้านใส่ไปได้ อีกนิดนึงน่าจะโอเคอะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเมนูยำเมนูสุดท้ายนะคะ ไปดูเมนูที่สี่กันเลย เทนเทนเทนมาแล้วค่ะเมนูที่สี่นั่นก็คือยำไข่เค็มนั่นเอง ถ้าเปิดฝาไม่ออก ทุง เมนูนี้ซื้อมาในราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะ หอมมากแล้วจะบอกว่าไข่เค็มเยอะมากเลยทุกคน น่าจะใช้ประมาณสามลูก เพราะจะบอกว่าตอนชิมเมนูแรกอะแม่ไม่เผ็ดนะ แต่พอมาเมนูที่สามอะ ความเผ็ดมันเริ่มแบบ เกาะอยู่ที่ลิ้นเกาะอยู่ที่คอน้ำลายเริ่มจะไหล เริ่มจะแบบว่าเหมือนหมาบ้าที่น้ำลายไหลแล้วอะ โอเคเราจะทนชิมเมนูสุดท้ายนี่คือพลอยว่ายำไข่เค็มนี่ the best เหมือนกันนะ ร้านยำทุกร้านเนี่ยขาดไม่ได้เลยเมนูไข่เค็มแล้วจะบอกว่าชิ้นใหญ่มาก ไข่เค็มชิ้นใหญ่มากดู โหน่าจะใช้ประมาณสามลูกนะ ไปค่ะ ไปชิมเลยค่ะ เครื่องเคียงเครื่องยำเหมือนเดิมนะ มีหอมหัวใหญ่หอมแดงกะหล่ำปีกะหล่ำม่วง เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันซิว่าไข่เค็มเซเว่นจะเค็มไหม ถ้าเป็นร้านปกติข้างนอกอะบางร้านบางเจ้าไข่เค็มแม่งโคตรเค็มเลยอะเค็มมาก ไข่เค็มที่ดีต้องไม่เค็มมากแล้วต้องมันๆ ไปค่ะ ชิ้นใหญ่มากนี่เลยทุกคน ลูกใหญ่มากๆอะ อืม เฮ้ยทุกคน ไข่แดงแม่งโคตรมันเลยแล้วไม่เค็มด้วย กำลังดีอ่ะ พอกินกับยำนะแม่งโคตรดีเลยอ่ะ ตัวไข่เค็มเนี่ยมันจะเค็มนิดเดียวจริงๆ แล้วมันจะมีความมันยิ่งไข่แดงโคตรมัน แล้วพอกินเข้ากับน้ำยำอ่ะโคตรดี เพราะว่าน้ำยำเขามีความเค็มเปรี้ยวแล้วก็หวานอยู่แล้ว โคตรใช่เลยอ่ะบอกเลย แต่ย้ำว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามีทุกสาขาหรือยังนะ มันเป็นยำสดนะทุกคน พนักงานยำให้สดๆเลย ขออีกช้อนนึงละกัน ก็ชิมไปครบแล้วทั้งหมดสี่ยำที่พลอยเลือกมาในวันนี้ แต่จริงๆมันมีประมาณเกือบสิบ สิบเมนูนะ The best ที่สุดในใจพลอย พลอยคิดว่าน่าจะเป็นยำไข่เค็ม ยำไข่เค็ม ยำหมูยอ ยำทูน่า ยำแหนม แต่จริงๆทุกอย่างแม่งอร่อยหมดเลยอะ มันดี มันดีมาก สำหรับใครที่อยากลองชิมนะคะ ไปหาชิมได้ในเซเว่นไม่แน่ใจว่ามีทุกสาขาหรือยัง แล้วก็ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง อร่อยถูกปากไหม และอยากให้พลอยรีวิวหรือไปชิมอะไรที่ไหน ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลย ย้ำเลยว่าพลอยอ่านทุกคอมเมนต์และตอบเองทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวไปทำอะไรก็ได้ให้มันหายเผ็ดก่อน แล้วก็อย่าลืมมาติดตามดูคลิปหน้านะคะ ว่าพลอยจะเอาอะไรมารีวิวอีก สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย